และไอ้เปี๊ยกอะไอ้เปี๊ยกสมิทอะ
โอ้ย กูไม่เจอมาหลายปีแล้ว
มงคล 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 ปิดร้านแต่วันเลยนะมึงแหมไงกูดักโป๊อยู่ไง
มึงกวนตีนกูเหรอไอ้มงคลฮะ
เฮ้ยมงคล
ไหนมึงบอกไม่เจอมันนานแล้วไง
มงคล
อาจจะเป็นลูกค้าก็ได้
กูเปียกเอง
เปียกอะ มันมีเป็นร้อยเป็นพัน
เปียกไงเปียกอะเปียกตัวเล็กๆอ้วนๆดำๆหน้าเด็กๆยิ้มหวานๆไง
อาจจะชื่อเปียกอะ แต่ไม่เกี่ยวกับเราหรอก
กูเปียกอะเปียกสมิทไงเป็นนักเลงรุ่นเดียวกับมึงไงที่รู้จักไอ้ไทยดาบลูอะ เฮ้ยที่เปิดให้เปิดเนี่ย
สัตว์ บอกซะหมดเลย
มงคลมงคลเปียกเองมงคลมงคลเปียกมาแล้วมงคล
ออกไปเปิดประตูให้มันอย่าตุกติ๊กมึงตาย
ไม่เปิดไม่เปิดเนี่ยฮะ แน่ ออกมาก็ยืนแอคเลยมึง ช่วยใจอยู่เหรอ เฮ้ย อมเฮียอะไรอยู่เนี่ย ไปเข้ามาเข้ามาอย่าลึกมาก โอ้โหนี่ลูกค้าเยอะนะเฮ้ยมึงก็หนังอะไรกูดูฮะโจรล้างจานต้นตีนข้างหลังทั้งเรื่องนี่มึงเคยดูไหมสอง เปิดฉากแรกมานางเอกก็ตลกว่ะนั่งล้างน้ำแป๊บหยุดจักจักจักฉากที่สองพระเอกมานั่งล้างน้ำแป๊บจักจัก ฉากสามฉากสี่ก็ล้างน้ำหมดน้ำแป๊บสองน้ำเปล่าตัก กูละเต็งเลยมึงก็เต็ง แต่มันตลกตรงนี้ตลกตรงพระเอกตายคากะละมัง ตลกมาก รักกูมากนะ ส่งซิกให้กูสักนิดก็ไม่มี
กูซิกจนหน้ากูจะไม่เป็นมนุษย์อยู่แล้ว
ไอ้เจ๊กจับไอ้เปียกไว้
สอง ไม่นะนี่เปียกนะสองทำอะไรนึกถึงหน้ากันบ้างสั่งเดี๋ยวนี้เปียกสองเองหมับพอให้
กูเชื่อได้ แต่มันก็ต้องวกมาหากู
ไอ้พ่อ
นั่นไง
แก้ผ้าไอ้มงคล รักกันเหลือเกิน